สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Director of Football นะครับสำหรับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 คู่นะครับ โดยคู่แรกนะครับในเวลาตี 1:30นะครับก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Nottingham Forest นะครับที่ต้องบอกว่า Nottingham Forest แม้ว่าจะมีผลงานดีในช่วง 3-4 นัดแรกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในค่ำคืนนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็น่าจะยิงขาดพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ ส่วนคู่ต่อไปครับเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าที่ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอร์ราร์ดก็ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วต้องบอกว่าอาร์เซนอลวันนี้น่าจะสามารถเบียดเอาชนะแอสตันวิลล่าได้นะครับแต่ว่ารูปเกมอาจจะไม่ได้ขาดมาก เพราะว่านัดที่แล้วอาร์เซนอลก็ดูจะแผ่วๆไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังประคับประคองตัวเองและสามารถเบียดเอาชนะมาได้นะครับ ก็คาดว่าวันนี้อาร์เซนอลเบียดเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ครับ ส่วนคู่ต่อมาครับเวสต์แฮมกับสเปอร์นะครับจะเป็นการเตะกันในเวลาตี 1:45โดยส่วนตัวของคู่นี้สถิติการเจอกันอ่ะ ไม่มีใครดีกว่าใครสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เวสต์แฮมแม้ว่าจะผลงานไม่ค่อยดีนะครับแต่สเปอร์ก็ น่าจะเหนื่อยพอสมควรครับสำหรับในคืนนี้แต่คิดว่า คู่นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับและก็น่าจะเป็นทางฝั่งของสเปอร์ที่น่าจะ มีนักเตะที่คุณภาพกว่าและสามารถจะทำให้สเปอร์สามารถชนะเวสต์แฮมได้ไปในคืนนี้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายของคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลที่ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็ยังขาดตัวหลักอย่างพวกเตียโก้คันทาร่าเจอมาติป นะครับส่วนดาวิดนูเยสก็ยังคงติดโทษแบนอยู่นะครับก็คงจะไม่พ้นจากชุดที่แล้วสักเท่าไหร่ที่ถล่มมา 9-0 นะครับลิเวอร์พูลส่วนนิวคาสเซิลไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซนต์แม็กซิแมงจะ มีปัญหาการเจ็บรบกวนหรือเปล่าเพราะว่าจากที่เช็คมาเหมือนอาจจะมีเจ็บ hamstring แต่คิดว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็น่าจะ full team พอสมควรนะครับส่วนอีซัก ศูนย์หน้าตัวใหม่ที่นิวคาสเซิลซื้อมานะครับก็น่าจะยังไม่พร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้ครับเพราะว่าน่าจะยังลงทะเบียนไม่ทันนะครับ คู่นี้ ด้วยความที่เป็นเด็กผี ก็แอบเชียร์ลึกๆว่านิวคาสเซิลจะไม่แพ้ลิเวอร์พูลครับแต่ว่าถ้ารูปเกมลิเวอร์พูลวันนี้มาได้ดีรักษามาตรฐานเหมือนนัดที่แล้ว ก็คิดว่าลิเวอร์พูลจะ สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้นะครับโดยสถิติในการเจอกันก็ต้องบอกว่าก็คงเป็นลิเวอร์พูลครับที่เหนือกว่านิวคาสเซิล โดยนัดล่าสุดที่เจอกันในปีนี้นะครับก็เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะ ไปได้1-0นะครับ ก็นี่ครับคือทั้งหมด5คู่ครับของค่ำคืนวันนี้ก็ต้องมารอลุ้นครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วพรุ่งนี้เรามาวิเคราะห์กันอีกทีครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ